บ้านใครมีตะไคร่ดำๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำคือตัวนี้แหละครับ ดีดี ซุปเปอร์คลีน ไม่ต้องออกแรงขัดประหยัดเวลานะครับ แค่โรยผงแล้วก็ ใช้แปรงเกลี่ยทั่วบริเวณทิ้งไว้10 นาทีก็ล้างออกได้เลยครับ
กองทัพอาจจะฝ่ามาได้เลย
ก็ใช้แปรงเกลี่ยให้ทั่วนะครับ อีก10 นาทีก็มาล้างออกได้เลยครับ ไม่ต้องขัด หลังจากผ่านไป10 นาทีครับ ก็จะล้างออกนะครับ ใช้น้ำฉีดเบาๆแล้วก็กวาดปัดออกไปได้เลยครับ ออกง่ายมากครับ ท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับ ฝั่งขวาคือที่ใช้ผงขัดพื้น ดีดี ซุปเปอร์คลีนนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือยังไม่ขัดนะครับเป็นดำนะครับยังไม่ขัด ฝั่งนี้ก็ยังไม่ขัด